<coughs> มาครับเพื่อนๆครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง What the Puck นะครับอยู่กับผมปักคุงนะวันนี้เราก็อยู่กันในเกม FC Mobile นะครับวันนี้ผมก็จะมาทำคลิป แนะนำนะครับหรือว่าเป็นคลิปทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับมือใหม่นะหรือว่ามือเก่าก็ได้นะครับที่ เป็น ผู้เล่น FC Mobile นะครับวันนี้เราก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับการเล่นเกมรับแบบเปิด AI นั่นเองนะครับว่าควรเล่นอย่างไร ควร ตั้งค่าแบบไหนนะครับแล้ววิธีไหน วิธีการไหนควรคิดอย่างไรอะไรยังไงก็เดี๋ยวมา สรุปขมวดจบอยู่ในคลิปนี้ นะครับซึ่งแพทก่อนนะผมได้ทำคลิปนี้ไปแล้วนะครับแต่ว่าได้มีการปรับแพทไงก็วิธีการเล่นอาจจะปรับเปลี่ยนไปหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับก็ กลับไปดูคลิปเก่าก็ได้นะครับหรือเดี๋ยวผมจะปักคลิปวิดีโอให้บนหัวขวามือนะครับก็เข้าไปดูนะสำหรับคลิปของแพทเก่านะครับก็ได้รับ กระแสตอบรับได้ค่อนข้างดีนะครับนะโอเคมาเริ่มกันที่ การตั้งค่าครับเราไปดูเลยนะการตั้งค่านะครับแล้วก็ gameplay นะครับมาดูตรงนี้ครับ ก็ผมก็จะเปิดเอาไว้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นอัตโนมัตินะส่งและยิงนี้ ถามว่าจำเป็นไหมก็จำเป็นในโหมด ทำภารกิจนะครับบางทีถ้าเกิดว่าเราปล่อยบอทเล่นทำภารกิจอะไรอย่างเงี้ยเราก็เปิดไว้ก็ได้ นะครับเปิดไว้นะครับส่งยิงอะไรเงี้ยแต่ก็ปิดไว้เถอะนะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำกิจเองนะครับแต่ถ้า เปิดไว้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะก็เปิดไว้ก็ได้นะครับผมก็จะเปิดไว้แหละตัวช่วยเปิดบอลก็อันนี้ก็ไม่เกี่ยวนะครับ สลับนี่มันจะสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ โหมดสลับนักเตะอัตโนมัตินะแล้วก็สลับนักเตะอัตโนมัตินะครับมันจะมีอยู่2อันนะเห็นดีๆนะครับก็คือ นี่ถ้าเกิดผมปิดสลับนักเตะอัตโนมัตินะครับช่องมันก็จะหายไปหมดเลยนะครับโหมดสลับนักเตะอัตโนมัติก็จะหายไปนะครับแต่วันนี้เราจะมาเปิดครับ แล้วผมก็จะมาอธิบายว่าสลับนักเตะอัตโนมัติมันคืออะไร สลับนักเตะอัตโนมัตินะครับก็คือเวลาบอลนั้นไปอยู่บริเวณไหนนะครับ AI มันจะเปลี่ยนตัวเองโดยที่เราไม่ต้องกดเปลี่ยนตัว เก็ตไหมก็คือ AI มันจะเปลี่ยนให้เราเองมันจะตัดสินใจเองนะครับถ้าเราเปิดเอาไว้ทั้ง2อันนะ AI มันจะเปลี่ยนเอง นะครับ สมมติบอลไปทางกลับซ้ายเงี้ยโดนยาวอะไรเงี้ยเราไม่จำเป็นต้องกดเปลี่ยนตัว AI มันเปลี่ยนให้เราเก็ตนะโอเคนะครับส่วนอันล่าง สลับโหมดสลับนักเตะอัตโนมัติอันนี้คืออะไร ใช่ไหมมันจะเขียนเอาไว้ว่าการสลับอัตโนมัติเกิดขึ้นในทุกสถานการณ์นะครับ ก็คืออย่างที่ผมบอกไปมันจะเปลี่ยนให้เองนะครับ ไม่ว่าบอลจะไปทางซ้ายทางขวาเปลี่ยนให้เองนะครับ แต่ถ้าเราปิดอันล่างเอาไว้ล่ะนะครับคำสั่งมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ การสลับนักเตะอัตโนมัติจะเกิดขึ้นในเฉพาะช่วงลูกโด่งลูกเปิดบอลลูกกระฉอก หมายความว่า มันจะเปลี่ยนตัวอัตโนมัติตอนที่ ลูกโด่ง ลูกโด่งเปลี่ยนเอง ลูกกระฉอกมาเข้าทางเปลี่ยนเอง นะครับ แล้วก็ลูกเปิดบอลอันนั้นก็จะเปลี่ยนเองนะครับ แต่ว่าลูกภาคพื้นดินเราจะเป็นคนกดเปลี่ยนเอานะ ถ้าเกิดว่าเราปิดอันนี้ไว้นะครับ แต่ผมแนะนำให้กดเปิดไว้ทั้ง2หมดเลย โอเคนะครับโอเค ตอนนี้ก็รู้ gameplay แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปอธิบายในเกมก็แล้วกัน นะครับ ก็ปัจจุบันก็ head to head อยู่ที่อันดับ 1,800 นิดๆนะ ก็เดี๋ยวไปลองเล่นกันดูนะครับ
ข้อหนึ่งเลย หลายข้อเลยแหละ หนึ่งมันจะโดนลูกเขี่ยเปิดแบบเนี้ยถ้าเราแบบการเขี่ยเปิดไม่เป็นนะเรายากเลย การที่เราจะกันลูกเขี่ยเปิดตอนเริ่มเกมนะครับ เราต้องกด2ตัวนะ กด2ตัวแล้วก็เรากด2ตัวเสร็จปั๊บแล้วก็สวิตช์ไปที่ตัวหลังได้เลยครับ
ไอข้อความเมื่อสักครู่นี้เพื่อนๆอาจจะยังฟังไม่เข้าใจนะครับ ก็คือมันจะเป็นคลิปวิดีโอที่ผมได้เอามาจาก การไลฟ์สด นะครับ ก็ไลฟ์สดทางช่องทาง TikTok นั่นเองนะครับ มีเพื่อนๆเข้าไปถามว่าการเล่นแบบปิด AI นะครับควรจะเล่นอย่างไรนะครับมาดูขั้นตอนแรกเลยนะครับ ไม่ว่า ตอนที่เรานะครับเป็นฝ่ายโดนฝ่ายตรงข้ามเขี่ยบอลนะครับ หรือว่าวิธีการกันลูกเขี่ยเปิดนั่นเองนะครับ เราควรจะทำอย่างไรนะ เพื่อนๆน่าจะประสบปัญหาเหมือนกันนะครับ คนที่เปิด auto หรือเปิด AI เอาไว้ นักเตะจะเปลี่ยนเองนะ บางทีเราวิ่งไปแดนหลัง นักเตะก็จะเปลี่ยนมาที่แดนหน้าเองนะครับ นักเตะงึกงึกงักงักนะครับ มันมีวิธีการแก้ปัญหานะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ trick ที่จะไม่ให้นักเตะเปลี่ยนตัวเองนะ แบบเปิด AI เอาไว้เนี่ยจะทำไงไม่ให้นักเตะเปลี่ยนตัวเองนะครับ เราควรจะทำทุกครั้งทุกตานะครับ ในเวลาที่เราโดนฝ่ายตรงข้ามเขี่ยบอลเนี่ยนะครับ ไม่ว่าฝ่ายตรงข้ามจะวิ่งขึ้นไปไหม หรือไม่วิ่งนะครับ เราควรจะทำป้องกันเอาไว้ทุกตานะครับทำให้เป็นนิสัยทำให้เป็นสันดานก็ดีนะครับเนาะเพื่อป้องกันลูกเปิดเขี่ยเปิดอย่างสมบูรณ์แบบนะครับทำอย่างไรนะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะกดปุ่มไอ้สีเหลืองไอ้กองหลังตัวที่2นะครับ กดปุ่มนั้นก่อนเพื่อนเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะกดวิ่งถอยหลังไปเลยนะฮะตราบใดที่เรายังไม่ปิดปุ่มไอตัวกองหลังตัวที่2นะครับ หรือว่าไอตัวปุ่มสีเหลืองเนี่ย ถ้าเรายังไม่ปิดนะ ก็ AI มันจะไม่สวิตช์ตัวให้เรามั่วนะครับ ก็คือเรากดกองหลังตัวที่2ปั๊บ เราก็สามารถที่จะบังคับตัวสีเขียวได้อย่างอิสระเลยนะครับ เรากดตัวสีเขียววิ่งถอยหลังไปเลยนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ เราไม่ต้องเอากองหน้าเราวิ่งถอยหลังไปก็ได้นะ เราเพียงแต่กด นักเตะกองหลังตัวที่2เสร็จใช่ไหมครับ ให้มันเป็นศรสีเหลืองเสร็จปั๊บ เราก็ใช้นิ้วเราอ่ะจิ้มไปที่กองหลังเราได้เลยนะ โดยที่เราไม่ต้องใช้กองหน้าเราวิ่งถอยไปก็ได้นะครับ เราจิ้มไปที่กองหลังเราจะง่ายกว่านะ ส่วนใหญ่ผมจะใช้วิธีนี้นะครับ ก็คือจิ้มไปที่กองหลังเราจะดีกว่านะครับ ที่สำคัญ อย่าลืมเปิดกองหลังตัวที่2ก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้ AI มันไม่สวิตช์ตัวเองนะครับ นี่ก็คือทริคการกันลูกเขี่ยเปิด นะ ทริคการกันลูกเขี่ยเปิด ไม่ว่าจะเป็นปิด AI หรือว่าเปิด AI ก็สามารถใช้ทริคนี้ได้เหมือนกันนะครับ
หรือไม่ก็กด2ตัวแล้วเราก็เอากองหน้าวิ่งไปเลยนะ มันจะไม่ AI มันจะไม่เปลี่ยนตัวให้เรานะครับ ถ้าเราเปิด2ตัวเอาไว้นะ มาส่วนจังหวะหน้ากรอบเขตโทษนะครับ เดี๋ยวผมรอ เอ้าเชี่ยแล้วเสียบอล นี่กด pressing ไปเลย จังหวะแบบที่เขาเลาะมาตรงกรอบเขตโทษหรือว่าอยู่ใกล้ๆกรอบเขตโทษเรากด pressing ค้างไว้เลยครับ เอ้าไม่ได้
มาสู่ทริคที่2นะครับ ก็คือทริค การเข้าสกัด นักเตะฝ่ายตรงข้ามนะครับ เวลานักเตะฝ่ายตรงข้ามนั้น เข้ามาในบริเวณพื้นที่ที่อันตราย หรือว่าเข้ามาในพื้นที่ กรอบเขตโทษของเรานะครับ อย่างที่เห็นในภาพนะครับ ก็คือเราจะมีวิธีการป้องกันอย่างไรนั่นเองนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ถ้าเราเสียบอลในพื้นที่อันตรายแบบนี้นะครับ เรามีหน้าที่แค่กด2ปุ่มนะครับ 1 ปุ่มวิ่ง tackle ครับ เรากดค้างไว้ได้เลยนะ พอเรากดค้างเอาไว้ปั๊บ นักเตะเราจะเข้าไปอยู่ใกล้ๆ นักเตะฝ่ายตรงข้ามใช่ไหมนะครับ หลังจากนั้นนะ เราไม่ต้องกดอะไรเลยนะ เรากดเปลี่ยนตัวครับ ก็คือเราจะกดปุ่มวิ่งค้างไว้ พอนักเตะเราไปอยู่ใกล้ๆฝ่ายตรงข้ามปั๊บ เราจะกดเปลี่ยนตัว get ไหม เห็นภาพไหมนะครับ เราจะกดเปลี่ยนตัวปั๊บ หลังจากนั้นเราก็จะกดวิ่งค้างไว้ กดเปลี่ยนตัว วิ่งค้างไว้ กดเปลี่ยนตัวอยู่อย่างนี้นะครับ เราจะไม่กดอนาล็อกซ้ายมือเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการป้องกันลูก เขาเรียกว่าลูกอันตราย ลูกหน้ากรอบเขตโทษนะครับ เราจะไม่ใช้วิธีนี้ ทั่วทั้งสนามนะ มันใช้ไม่ได้นะครับ เราจะใช้วิธีนี้แค่ในกรอบเขตโทษเท่านั้นนะครับ ก็คือเรากดวิ่ง กดเปลี่ยนตัวไปเรื่อยๆนะครับ จนนักเตะเขายังไงมันมีโอกาสที่จะบังไม่มากก็น้อยอ่ะ เข้าไปบังวิถีของลูกฟุตบอลนะครับ ไม่เข้าไปบังก็เข้าไปสกัดนะ มีแค่นี้นะครับ ก็ผมใช้วิธีนี้มา ค่อนข้างที่จะแบบว่าดีเลยอ่ะเนาะ ผมก็เลยมาแชร์ทริคการเข้าสกัดในกรอบเขตโทษให้เพื่อนๆได้เอาไปลองใช้ดู นะครับ ไม่ต้องกด tackle หนัก ไม่ต้องกดอะไรนะ แค่กดวิ่งค้างไว้ แล้วก็กดเปลี่ยนตัวเท่านั้นเองนะครับ อ้อ ผมลืมบอกไป ผมเล่นใช้2นิ้วอ่ะ เพื่อนๆเข้าใจปะ แบบนิ้วโป้งผมมันจะกดวิ่งค้างไว้เลยครับ แล้วส่วนนิ้วชี้ผมอะผมก็จะไปกดเปลี่ยนตัว ไอ้ปุ่มเปลี่ยนเห็นไหม กดเปลี่ยนตัว พอนักเตะเข้าไปใกล้ กดเปลี่ยนตัว นิ้วโป้งยังจิ้มอยู่นะปุ่มวิ่งนะครับนะแต่ถามว่า พี่ครับถ้าผมใช้นิ้วโป้งนิ้วเดียวได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะ แต่เราต้องสังเกตนักเตะเราเองนะครับก็คือกดวิ่งค้างไว้พอนักเตะเราเข้าไปอยู่ใกล้ๆ ไอ้นักเตะฝั่งตรงข้ามแล้วที่มีบอลนะเราก็กดเอานิ้วโป้งเรามากดเปลี่ยนแล้วก็กดวิ่งกดเปลี่ยนสลับไปเรื่อยๆนะครับโดยอะนาล็อกไม่ต้องกดนะ อะนาล็อกเราไม่ต้องกดเลยครับให้ AI มันเป็นคนเข้าไปชาร์จเองนะครับนี่ก็คือ trick การเขาเรียกว่าการป้องกันลูกอันตรายวิธีการยิงนะครับในกรอบเขตโทษหรือว่าพื้นที่อันตรายหน้ากรอบเขตโทษที่เรามีปัญหากันบ่อยๆนะครับลองใช้วิธีนี้ดู ได้เหมือนกันนะอันนี้คือวิธีการเข้าบล็อกนะครับ
Pressing แล้วไม่ต้องกดเปลี่ยนไม่ต้องกด อนาล็อกนะ ถ้าเกิดเราอยู่จังหวะหน้าประตูอะ ให้นักเตะวิ่งเข้าเลยเราแค่กดแต่เราต้องเปลี่ยนตัวแบบกดเปลี่ยนอย่างนี้เลยนี่ pressing แล้วก็เปลี่ยน ต้องเปลี่ยนให้ไว กดเปลี่ยนตัวเฉพาะตอนที่เขาจะโจมตีเราหน้ากรอบเขตโทษเท่านั้นนะ ส่วนระหว่างกลางสนามเราห้ามกดเปลี่ยนตัวเป็นอันขาดนะครับให้ AI มันเปลี่ยนเองไม่งั้น เกมรับมั่วเลยนะ โอ้ติดเว้ย ดูระหว่างผม stream ไปก็ได้นะ ใครจะดูทีมหรือจะเล่นด้วย add ชื่อมาเลยนะครับชื่อก็เห็นแล้วเนาะ นี่ถ้าแบบนี้เรากด2ตัวปั๊บเราบังคับนักเตะถอยไปเลย แบบนี้นักเตะจะไม่มีทางเปลี่ยนตัวเป็นอันขาดนะครับเพราะเรากด2ตัวอยู่นะสำหรับวิธีการกันลูกเขี่ยเปิด นะครับ อันนี้คือวิธีการกันลูกเขี่ยเปิดคร่าวๆนะส่วนถ้าเกิดจังหวะนี้เราปล่อยเลยครับเราก็ดึงอนาล็อกนิดหน่อยก็ได้เอาคราวนี้เขาพลาดเอง พลาดแล้วก็ทำเกมบุกไม่มีอะไร
โอเคครับก็มาดูทริคถัดไปนั่นเองนะครับก็คือ วิธีการเล่นเกมรับนะครับภาคพื้นดินเวลาเราอยู่กลางสนามเนี่ยเพื่อนๆบางคนอาจจะงงว่าเอ้ยพี่ครับ การเล่นเปิด AI ในกลางสนามเนี่ยเราควรเล่นอย่างไรดีนะครับเหมือนเดิมเลย เราจะไม่กดปุ่มเปลี่ยนตัวนะครับเราจะให้ AI เป็นคนตัดสินใจเองนะครับหลังจากนั้นเราก็จะมาดูครับอย่างเช่นในภาพนะครับก็คือ AI มันเปลี่ยนมาที่กาก้านะครับสิ่งที่เราควรทำก็คือ เราจะไม่วิ่ง pressing เข้าไปตรงๆนะครับผมแทบจะไม่กดวิ่งกด tackle เลย นะครับเพราะว่าถ้าเราไป pressing ใส่เขาตรงๆในบริเวณกลางสนามนะครับ พื้นที่มันเปิดนะครับนะพื้นที่มันเปิดปั๊บฝ่ายตรงข้ามก็จะมีโอกาสที่จะไม่ใช้ skill หนีเรา lane change หนีไปหรือส่งถอยหลังหรือส่งไปที่ตัวอื่นนะครับทำให้นักเตะเรา มีอาการรวนนั่นเองนะครับในกลางสนามนะอันนี้พูดถึงในกลางสนามนะครับแล้วสิ่งที่เราควรทำล่ะควรทำอย่างไรนะครับ1เราจะ ใช้ ไอตัวกาก้าเนี่ยเป็นตัวไปปิดทางบอลครับก็จะมีอยู่2ตำแหน่งนั่นเองนะครับอย่างที่เห็นในภาพนะก็จะมีทางซ้าย1ตัวกับตัวด้านล่างอีก1ตัวนะครับเราก็เลือกเอาเลยครับว่า เราจะไปปิดนักเตะตัวไหนนะโดยที่เราไม่ต้องกดวิ่งก็ได้ครับเรากดแค่อนาล็อก ไปปิดเอานั่นเองนะอย่างในภาพนี้ผมก็เห็นว่าด้านล่างอ่ะมันมีโอกาสที่เขาจะส่งมาหา ตัวด้านล่างน้อยเพราะอะไรเพราะว่ากาก้ามันปิดอยู่ไง อันนี้มันก็เป็นเชิงการอ่านใจเกมจิตวิทยาด้วยนะครับเนาะ ก็อยู่ที่ชั่วโมงบินนะครับนะเราก็เลื่อนอนาล็อกไปปิดตัวหมายเลข1ได้เลยครับนะเพราะว่ามันเปิดโล่งอยู่นะครับเรามีหน้าที่แค่นี้เองครับ เลื่อนอนาล็อกไปปิดตัวที่ เราคิดว่าเขากำลังจะส่งไปนะสำหรับการเล่นกลางสนามการเล่นภาคพื้นดินนะครับเวลาเขาจะโจมตีเราเนี่ยเราจะเล่นแบบไหนนี่ก็คือเทคนิคการคิดเทคนิคการวิเคราะห์
ถ้ากลางสนามไม่ต้องเปลี่ยนตัวครับเราแค่กดอนาล็อกแล้วก็ อนาล็อกเลื่อนไปวิ่งไปปิดตัวที่เราคิดว่าเขาจะส่งไปอะไรเงี้ยเราไม่ต้องไป pressing เขาโดยตรงนะเพราะว่า ยิ่งคุณดาวสูงใช่ไหมเขาหลอกเราง่ายๆเลยครับเราแค่ไปปิดทางก็พอ มันจะมี2กรณีคือ1เขาปั้นเกมขึ้นมาแบบช้าๆครับ กับ2คือเขาสวนกลับเรามานะ ถ้าเขาปั้นเกมเราอย่าเปลี่ยนตัวเป็นอันขาดเราอย่าไปกด pressing นะครับเพราะว่าเขายังไงเขาก็ กันเราได้อยู่แล้วอะนะแต่ว่า2เขาสวนกลับเร็วอันเนี้ยเราสามารถที่จะกด pressing ได้เลยนะครับเขาจะส่งไวๆอย่างเงี้ย แล้วเราก็จะใช้ควบคู่กับการ tackle หนักนะครับ อันนี้เสียบอลแล้วเขาสวนกลับนะ กดวิ่งค้างไว้เลยครับไม่ต้องกดอะไรเลยนะนี่พอเปลี่ยนมาปั๊บ tackle เลย
ก็เข้ามาสู่ trick ถัดไปนั่นเองนะครับก็คือ trick การกด pressing บวกกับการกด tackle หนักนะครับการ tackle หนักคืออะไรนะครับก็การ tackle หนักก็คือการกดวิ่งบวกปุ่ม tackle นี่แหละนะไอ้ปุ่มเขียวๆเนี่ยดันไปด้านซ้ายนะครับนักเตะเราก็จะเข้ามา tackle ฝ่ายตรงข้ามด้วยความรุนแรงนะแล้วก็ด้วยความแม่นยำด้วยนะครับโอเคเราจะ ใช้ pressing บวกกับการ tackle หนักอย่างไรให้มีประสิทธิภาพนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำแล้วก็มาอธิบายนะครับก็คือเราจะใช้ pressing บวกการ tackle หนักก็ต่อเมื่อฝ่ายตรงข้ามนั้นสวนกลับมานะครับหรือว่าเป็นการส่งบอลแบบโต้กลับนั่นเองนะครับวิธีนั้นจะเป็นการใช้ tackle หนักได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนะแล้วก็การดูตำแหน่งของนักเตะฝ่ายตรงข้ามนะครับ อย่างในคลิปนะนี่เขาก็ส่งมานะครับกำลังจะสวนกลับนะ ผมก็ทำการวิ่งถอยหลังไปก่อนนะอันดับแรกนะครับเนาะเขากำลังวิ่งมาแบบนี้ใช่ไหมครับ นะแล้วนี่จังหวะนี้ AI มันจะสวิตช์ไปตัวด้านล่างนะครับ นี่เดี๋ยวมันจะสวิตช์มาปั๊บ ก็สิ่งที่ผมบอกไปนะครับ ก็คือตำแหน่งที่จะสมควรใช้ tackle หนักได้ดีที่สุดก็คือ กองหลังเราอยู่ด้านหน้า อยู่ด้านหน้าศัตรูอยู่ด้านหน้านักเตะฝ่ายตรงข้ามเสมอนะครับ เราจะไม่ใช้ tackle หนัก ตอนที่เราวิ่งตามตูดศัตรูฝ่ายตรงข้ามนะครับ เพราะว่ายังไงใช้ยังไงก็ไม่มีทางโดนนะครับ ผมใช้ร้อยทั้งร้อยเนี่ยไม่มีทางโดนนะ เราจะใช้ก็ต่อเมื่อ นักเตะเรามาอยู่ด้านหน้า ของนักเตะฝ่ายตรงข้ามแบบในคลิปนะครับ เท่านั้นเลยนะครับ มีตำแหน่งเดียวนะครับ ที่เราสมควรใช้นะครับ ใช้ควบคู่กับเขาเรียกว่าการฝ่ายตรงข้ามกำลังสวนกลับเนี่ยฝ่ายตรงข้ามเขาจะมาด้วยความเร็วสูงนะครับ ซึ่งการพลิกตัวหรือว่าการ กลับตัวอะไรมันจะช้า เพราะว่าเขาวิ่งมาด้วยความเร็วไงเพื่อนๆลองคิดภาพตามนะครับเนาะ ก็จะตั้งตัวไม่ทันนั่นแหละนะครับ เราก็สมควรที่จะใช้ tackle หนักนั่นเองนะครับ นี่นะ ก็หลังจากที่เขาเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะไม่กดอนาล็อกเลยนะ เรากดแค่ปุ่มวิ่งค้างไว้นะครับ พอนักเตะเราเข้ามาชาร์จในตำแหน่งที่ใกล้ๆแล้วอ่ะเรากด tackle หนักได้เลยครับ เท่านี้เองครับ
นะ ไม่ต้องกดอนาล็อกเลยนะดูเลยจ้างจอ มือไปโดนไงนี่ถ้าเป็นแบบนี้เรากดค้างไว้เลย pressing ค้างไว้นะครับ เดี๋ยวเขาก็ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ส่วนเราจะตัดสินใจ tackle หรือจะอะไรนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อยู่ที่ประสบการณ์อยู่ที่รอบบินเราด้วยนะ นี่ tackle ไป ถ้าเป็นแบบนี้เรากดค้างไว้ก่อนครับ เนี่ย ผมแทบไม่ได้กดอนาล็อกเลยนะ ขอบคุณที่เข้ามาร่วมสนุกนะครับ
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ วิธีการเล่นเกมรับนะครับ ฉบับ ปักคุงนั่นเองนะครับ ก็อาจจะ ผมหวังว่านะคลิปที่ทำลงไปนะครับ อาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยนะ หรือว่า สำหรับมือใหม่นี่ก็แนะนำให้ดูจนจบคลิปนะคลิปอาจจะยาวไปนิดนึงนะครับ ก็ขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับ เรื่องคลิปยาวนะ แต่ผมอยากให้ดูตั้งแต่ต้นยันจบจริง ๆ นะครับเนาะเพราะว่ามันเป็นประโยชน์จริงๆนะ ก็ใช้ไต่แรงสบายนะครับ โหมด head to head นะครับ ผมก็ใช้แบบนี้มาตลอดนะครับเนาะก็อยู่ที่ว่าการเอาไปปรับใช้นะครับ เอาไปเล่นแบบไหนอะไรยังไงนะครับ หรือว่าเพื่อนๆเล่นแล้วอาจจะหรือว่าดูคลิปแล้วอาจจะแบบยังงงๆอยู่ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ แต่อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ หรือว่าจะแบบดูคลิปยังไงก็ไม่เข้าใจก็เข้าไปดูในไลฟ์สดผมก็ได้นะครับ ผมไลฟ์สดที่ TikTok ทุกวันนะครับ เวลา 2 ทุ่มจนถึงประมาณ 4 ทุ่มโดยประมาณนะครับ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็ถ้าเพื่อนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับผมด้วยนะครับ ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ อยากให้ผมทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเทคนิคอะไรแบบไหนอย่างไรก็ คอมเมนต์ไว้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ